กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลเกษตรกรที่ช่อง Nattaya by นัทตี้ด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่นัตตี้อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชม แจ้งถึงพี่น้องชาวไร่อ้อย ในการทำความเข้าใจอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายกำลังสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม ในระดับมหภาคและระดับภูมิภาคของประเทศไทย ฤดูการผลิตน้ำตาลปี 2563/64 เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสที่ 10 ธันวาคม 2563 มีข้อมูลเพื่อจะแบ่งปันความรู้ให้แก่ชาวไร่อ้อยได้รับทราบดังนี้นะคะ 1. ปริมาณอ้อยเข้าหีบ รวมทั่วประเทศไทยคาดการณ์ที่ 70 ล้านตัน ลดลงปริมาณ 5 ล้านตัน จากปีผลิต 2563/64 เนื่องจากพื้นที่ปลูกอ้อยลดลง ภาวะภัยแล้งต่อเนื่อง และราคาอ้อยที่ตกต่ำ 2. โรงงานน้ำตาลเปิดการผลิต 57 แห่ง มีโรงงานน้ำตาลอีก 1 แห่งที่ไม่เปิดการผลิต คือน้ำตาลชลบุรี และมีโรงงานน้ำตาลเพิ่มอีก 1 แห่ง จะทดลองการผลิต คือน้ำตาลคอนบุรีสาขาสีคิ้วนะคะ 3. การผลิตของโรงงานน้ำตาล 57 แห่ง กำลังหีบอ้อยสูงสุดประมาณ 1,300,000 ตันต่อวัน มี 3 แห่ง หีบอ้อยได้มากกว่า 50 ตันต่อวัน เป็นเกษตรไทย ไทยรุ่งเรือง และพี่มานนะคะ ข้อที่ 4 มีเกษตรกรจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อย กับคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายมากกว่า 200,000 ราย ใช้แรงงานคนตัดอ้อยมากกว่า 300,000 คนต่อวัน และใช้รถบรรทุกอ้อยมากกว่า 60,000 คันต่อวัน 5. เงินทุนหมุนเวียนที่จะเข้าสู่ชุมชนในช่วงฤดูการผลิต 3-4 เดือนนี้นะคะ รายได้ของเกษตรกรที่ได้ซื้อขายอ้อยประมาณ 70,000 ล้านบาท ลดลงจากปี 60-62 มากกว่า 40% 6. พนักงานประจำและคนงานชั่วคราวที่ทำงานผลิตอยู่ในโรงงานและสนับสนุนการผลิตตลอด 24 ชั่วโมง รวมกันประมาณ 40,000 ถึง 45,000 คนต่อวัน 7. ค่าจ้างคนงานตัดอ้อยของชาวไร่อ้อยประมาณ 130 ล้านบาทต่อวัน และค่าจ้างคนงานของโรงงานน้ำตาลประมาณ 20 ล้านบาทต่อวัน รวมเป็นเงินประมาณ 150 ล้านบาทต่อวัน 8. มูลค่าน้ำตาลมากกว่า 120 แสนล้านบาทต่อปี ที่ได้ส่งออกต่างประเทศและขายในประเทศ สร้างห่วงโซ่เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่อง อาหาร เครื่องดื่ม พลังงาน และผลิตภัณฑ์ชีวภาค ในช่วงเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมา เป็นยุคถดถอยของอ้อยและน้ำตาล สำหรับปีผลิต 2563/64 ตัวแทนจากราชการ ชาวไร่อ้อย โรงงานน้ำตาล คงต้องช่วยกันทำให้อ้อยและน้ำตาลกลับมาฟื้นฟู ความล่าช้าและกฎระเบียบที่ผิดพลาด จะส่งผลเสียและเกิดผลกระทบวงกว้างถึงห่วงโซ่อุตสาหกรรมอื่นๆ สำหรับวันนี้นัตตี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง Nattaya by นัทตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวสารข้อมูลมาให้รับชมในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ